สวัสดีปีใหม่ชาววันพุธทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เป็นการทำนายดวงระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกสิบหก ถึงวันที่ หก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปขึ้น หก ถ้วยค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะได้พบปะสังสรรค์หรือว่ามีโอกาสเจอคนที่เคยคบหา เคยพูดคุยกันมาตั้งแต่อดีต ได้ย้อนหวนคิดถึงวันวาน คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนั้นเป็นไพ่เดวิลนะคะ เป็นไพ่ของคนที่หาเงินเก่ง ได้เงินมาแบบลับๆ เปิดเผยไม่ได้ และเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินค่อนข้างตามใจตัวเอง หมดไปกับการกินการเที่ยว ให้ระวังเรื่องของการพนัน หรือว่าการไปลุ่มหลงอะไรสักอย่าง ที่จะทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้ค่ะ ส่วนไพ่การงานนั้นขึ้นสี่ดาบ งานไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ ต้องอดทนแล้วก็รอคอยอย่างเดียวเลยนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้ให้รอไปก่อน รอจังหวะดีๆ อย่าเพิ่งลงมือค่ะ รอพ้นสัปดาห์นี้ไปก่อนแล้วค่อยพิจารณาใหม่นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นเป็นไพ่หกไม้เท้า ส่วนใหญ่ก็แข็งแรงดีค่ะ แต่ก็ต้องระวังโรคที่จะเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ หรือว่าเส้นเลือดหัวใจเอาไว้ด้วยค่ะ เรื่องความรักนั้นเป็นไพ่เก้าดาบ คนโสดยังทุกข์ใจกับอดีต ยังลืมอดีตไม่ได้ ทำให้ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร บางคนก็ไปแอบรักแอบชอบคนที่เขาไม่ได้สนใจเรานะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความรักช่วงนี้เต็มไปด้วยความทุกข์กังวลใจค่ะ กลัวไปหมดนะคะ กลัวไปกันไม่รอด กลัวต้องเลิกลา ต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะคะ จะได้ไม่ทุกข์เยอะค่ะ